มันคงเป็นกรรมที่เคยกระทำต่อหัวใจอ้าย <laughs> เป็นยังไงของเป็นอย่างไรบ้างของกับโชว์แรงรักพระอภัยมณีที่ผ่านมาเมื่อคืนนะครับเด้อทำการแสดงเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์ได้นะครับว่ามันสมควรไหมสวยไหมอลังการงานสร้างไหมนะครับเด้อก่อนอื่นนะครับเด้อก่อนอื่นที่จะพูดต่อไปก็คือ กราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงกราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่อีหลาน้อยอุ๋งอิงอีหลาน้อยป๋อมแป๋มและอีหลาน้อยฟ้าใสด้วยนะครับผม คือเหมือนที่เห็นเลยครับ เหมือนที่เห็นเลย แรงรักพระอภัยมณีนะครับเดินหลังจากที่สรรหาตัวแสดงแทนน้องหมิวอยู่นานเติบว้าวุ่นกันมุนอุ้ยปุ้ย <laughs> ยุ้มกันไปยุ้มกันมาผู้นั้นจะเป็นผู้นี้จะขึ้นแท่นสรุปเป็นเหมือนที่ผมนั่งทางในไว้ที่เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยผมนั่งทางในเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมว่าต้องเป็นน้องป๋อมแปมแน่นอน สรุปก็เป็นน้องป๋อมแปมนะครับผมอีหลาน้อยป๋อมแปมของพวกเรานี่เองนะครับเด้อสมกับความตั้งใจของน้องฝึกหัดร้องเพื่อที่ตอนแรกก็ เกียงเกียงอยู่ ป๋อมแปมยังเกียงเกียงอยู่ว่าเกรงเกรงนะเกรงเกรงอยู่ว่า กลัวออกทำมาไม่ดีเหมือนพี่หมิวเขากลัวทำได้ไม่ดีเท่าพี่หมิวเขาแต่ก็ถือว่าใช้ได้นะก็ถือว่าใช้ได้สำหรับผมนะสำหรับผมสำหรับคนอื่นผมไม่รู้อีหลาป๋อมแปมเพื่อตั้งใจมากเลยแล้วทุกอย่างคือลงทุนเยอะมากว่าจะเป็นเรื่องชุดหาชุดหานั่นโน่นนี่นั่นมาสรุปว่าตอนได้เช่าชุด 2 วัน ก็ ว้าวุ่นกันเลยทีเดียว ตอนแรกก็คิดว่าน้องฟ้าใสจะขึ้นน้องฟ้าใสป่วยก็จะว่าให้น้องฮักแพง ไอ้ครู ผู้จัดสคริปต์นั่น สรุปว่าเป็นน้องป๋อมแปมนะครับเนี่ยไม่นั่งหรอกก็ต้องไปคิดอย่างไร <laughs> ผู้บริหารเขาสับขาหลอกเจ้ารู้จักคำว่าสับขาหลอกไหม สับขาผู้นั้นสับขาผู้นี้เพื่อที่จะให้คน ยูทูบเบอร์สายนอกหรือว่าคน FC ทั้งหลายน่ะงงไปเพื่อปั้นกันหมุนกันไป นี่คือหัวคิดของผู้บริหารเขาปั้นกันไปปั้นกันมาโน่นนี่นั่นมา <laughs> ผู้นั้นกับว่าผู้นี้ผู้นี้กับว่าผู้นั้นเถียงกันวันนี้นั่นแหละครับสรุปว่าเป็นน้องป๋อมแปมนะครับโชว์นี้ฟีกมาเพื่อน้องป๋อมแปมอยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องไปตกใจนะครับไม่ต้องไปตกใจหลงกลผู้บริหารแล้วฮะนั่นหัวดีแท้ๆผู้บริหาร เพื่อที่จะพูดให้เอาไปเฝ้าไปเอาไปสิมาพูดอะไรก็เอาเลือกกันเอาฮักใครรักใครแพงใครก็พูดกันเอา ผมก็เชียร์ป๋อมแปมแล้วเนาะเพิ่นเบอร์เป็นเบอร์ใหญ่เนาะไม่มาล่ะพวกเราก็เชียร์ป๋อมแปมไง <laughs> ลงทุนเยอะมากครับความตั้งใจของน้องเยอะมากฮัก กลัว กลัวออกมาไม่ดีกลัวออกโชว์ไม่ดีนะสำหรับเมื่อคืนก็ไม่มีกลุ่มปิดเพราะว่านะครับเรื่องกลุ่มปิดไม่มีก็เพราะว่าน้องมิวเพิ่นลาถ้าเกิดทำกลุ่มปิดไป มันจะเป็นเรื่องดราม่าเอาเพราะว่าเขาถ้าเกิดเขาซื้อบัตรกลุ่มปิดเข้ามาดู ดูในกลุ่มปิดเนาะ เขาก็อยากโชว์ดู ส่วนมากเขาก็อยากดูน้องหมิวเลยแหละขึ้นโชว์บ้างนะ อยากให้น้องหมิวขึ้นเบิ้ง อยากเบิ้งน้องหมิวนั่นแหละความหมายของเพิ่นนั่น มันก็เลยไม่มีกลุ่มปิดนะ อันนี้ไม่เป็นไร ไม่ว่ากัน แต่สำหรับคนที่ตัวแทน ตัวตายตัวแทนก็คือป๋อมแป๋มนั่นออกมาทำมาได้ดีมาก แล้วก็ดีมากด้วยนะครับเด้อ แล้วคนที่คอยซัพพอร์ตเพิ่น ผู้บริหารที่คอยซัพพอร์ตอีหล่าป๋อมแป๋มนั่นเพิ่นพอใจมากเลยนะครับเด้อ แม่เพิ่นนั่นล่ะ บ่แม่นหยังดอก <laughs> หม่ามี้น่ะพอใจหลาย ยิ้มบ่หุบเลย ได้ยินข่าวว่านะ ไม่ว่าจะเป็นน้องป๋อมแป๋ม แล้วน้องก้อยชาลินีด้วย แล้วก็พระเอกคำแคนด้วยนะครับเด้อ ออกมาได้ดี โชว์ได้ดี เพราะน้องก้อย ผมเพิ่งเห็นนะ เอาจริงๆ ผมเพิ่งเห็นหลังจากน้องฟ้าใส หลังจากเปลี่ยนสคริปต์มาเนี่ย เพิ่งเห็น เพิ่งเห็น <laughs> บ่ได้ซื้อกลุ่มปิดนำเขา <laughs> บ่ได้ซื้อกลุ่มปิดนำเขาจักเทื่อ ก็เลยเบิ่งนำคลิปเอา แต่เห็นจริงๆ จังๆ เห็นสวยๆ เห็นแบบใกล้ๆ แบบเนี้ย สวยมาก แล้วก็โชว์ดีมาก ดูในคลิปของอีหล่าป๋อมแป๋มนี่แหละ ผู้จัดการลาวถ่ายให้ก็เลยเห็น สวย แล้วก็ชุดพี่ก้อยก็สวย หม่ามี้ยิ้มไม่หุบเลย บอกเลยว่าผู้บริหารเป็นแม่ แม่ฮัก แม่ฮักของศิลปินกัน เขาเอิ้นว่าหม่ามี้ หม่ามี้ ผมก็บ่ฮู้จักเพิ่นดอก ผมก็ไม่รู้จักเพิ่นเป็นการส่วนตัวหรอก แต่เขาเรียกว่าหม่ามี้ หม่ามี้ยิ้มไม่หุบเลย <laughs> แต่ได้ยินข่าวนะ ได้ยินข่าวว่า น่าจะมีขวัญถุงนะ กับรางวัลน้ำใจ เขาเรียกว่าอะไร เพื่อเป็นกำลังใจให้ศิลปิน หม่ามี้บอกว่าจะติดมาลัยให้อยู่ พะนะว่า ติดมาลัยว่าเมื่อคืนนี้แสดงดีมาก แต่สำหรับคืนนี้นะ สำหรับคืนนี้ ชุดเปลี่ยนใหม่ ชุดนางยักษ์เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนชุดนี้ใหม่ เมื่อคืนอีกชุดหนึ่งนะ แล้ววันนี้อีกชุดหนึ่ง คือเช่ามาสองชุดใน 2 วัน ปานใดลงทุนคักปานใด ค่าชุดน่ะแพงกว่าค่าตัว <laughs> บ่เป็นหยังกันนะ เสียเงินไม่ว่า เสียหน้าไม่ได้นะ เสียเงินไม่ว่า หม่ามี้เนี่ยเพิ่นว่า แต่เสียหน้านี่ห้ามเด็ดขาดนะ ลูกสาวเพิ่นก็ได้ใจ แต่ลูกสาวเพิ่น ลูกสาวเพิ่นก็โชว์มันเนาะ แต่ละคน แต่ละนาง ลูกสาวมีแต่นางเอก เอา ใครอยากเป็นลูกเขยก็คิดดีๆ นะพวกเจ้านะ เบิ่งแต่แม่เพิ่นเปซะก่อน <laughs> ใครอยากเป็นลูกเขยก็คิดดีๆ หน่อย คิดดูดีๆ สังเกตแค่แม่เขาเปก็พอ <laughs> แต่สองคนในคืนนี้นะ น่าจะเป็นเมื่อคืน น่าจะเป็นคืนนี้ หรือว่าน่าจะเป็นสิ้นเดือนก็ไม่รู้นะ แต่ที่แน่ๆ คือ มีแน่นอน <laughs> 10K มีแน่นอน 10K มีแน่นอนว่าไม่ว่าจะเป็นป๋อมแป๋มกับนางเอกก้อยนะ น่าจะไอ้พระเอกคำแคนก็น่าจะได้ด้วยหรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจ แต่ที่แน่ๆ ได้มาแล้วคนละ 10K 10K แล้วกับป๋อมแป๋มนะ ป๋อมแป๋มกับนางเอกก้อยนะ ส่วนลูกสาวใหญ่อยู่อันวงหนึ่งพุ่น นางเอกออมแอมนั่นเอาไว้ก่อน ใจเย็นๆ <laughs> ใครบอกไม่มาอยู่กับน้องกันบ่ล่ะ นางเอกออมแอมเอาไว้นั่นก่อน กับบิวตี้อยู่นั่นก่อน อย่าเพิ่งมาหยุ่งตอนนี้ กำลังปลาบปลื้ม หม่ามี้ หม่ามี้ <laughs> เห็นไหมสวยนะสวยทุกคนเลยแล้วก็ ลงตัวแล้วก็โชว์อลังการมากระบบไฟระบบแสงระบบสีนี่คือมันสมองเพชรของผู้บริหารชื่อโจโยมนินนามวงศาไปนะระบบไฟระบบแสงสีทุกอย่างเข้ากันอลังการมากแต่สำหรับโชว์โดยรวมนะครับโชว์โดยรวมทุกคนสวย ใช้ได้เลยแล้วดีด้วยแล้วกับสคริปต์ใหม่ ที่ทำขึ้นมาใหม่เนี่ยโจะโจะจวดจวดทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นน้องนิวเจนแต่ละคนนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องนิวเจน นิวเจนหลายๆคนแล้วก็ศิลปินในวงคือกันว่าจะเป็นพี่ท็อปคือกันครับผมหลายๆคนนั่นแหละครับไม่สามารถที่จะเอ่ยชื่อได้ ถือว่าออกมาได้ perfect มากเลยต่อไปเนี่ยเราจะทำการ ผลักดันด้วยบัดนี้เชียร์อย่างเดียวด้วยบัดนี้เชียร์สาวน้อย สาวน้อยลำเพลินโซ่นะลำเพลินโซ่นำตอนนี้ลำเพลินโชว์เป็นแค่น้องใหม่มันมาละหมอลำ น้องใหม่ปีแรกนะครับเนี่ยกระแสยังไม่มากพอผู้ติดตามในช่องหลักช่องใหญ่ก็ยังไม่มากพอเราก็ช่วยกันเข้าไปกดติดตามช่องหลักช่องใหญ่ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเพจไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube เข้าไปติดตามให้ด้วยนะครับเนี่ยเพจช่องใหญ่ของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับเนี่ยนี่แหละครับนี่คือความตั้งใจขององค์กรของผู้บริหารแล้วความตั้งใจของศิลปินที่อยู่ในวงทุกคนไม่ว่าจะเป็นศิลปินเบื้องหน้าไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นบุคลากรที่เบื้องหลังไม่ว่าจะเป็น พี่ขับรถคนตั้งเวทีนั่งร้านเครื่องเสียงทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นช่างไฟของเสี่ยนนท์ด้วยนี่คือความตั้งไม่ใช่ช่างเครื่องเสียงของเสี่ยนนท์ด้วยนะแล้วก็ช่างมือมิกมืออะไรทุกๆคนนะครับนี่คือทุกคนคือแรงผลักดันนะครับเนี่ยคือฟันเฟืองอีกตัวหนึ่งขององค์กรเรามีหน้าที่ให้กำลังใจและก็เชียร์นะครับเด้อต่อไปนี้จะไม่มีเรื่องดราม่าในองค์กรอีกแล้วนะครับเด้อเราจะก้าวข้ามผ่านเรื่องดราม่าไปนะครับเด้อเราจะช่วยกันเชียร์และสนับสนุนศิลปินในองค์กรนะครับเด้อขอบคุณแทน พ่อพ่อแม่แม่ขอบคุณแทนอีลา อุ๋งอิงน้ำโอ้ยอีลาป๋อมแปมน้ำที่ช่วย support นะครับเด้อสำหรับหมามิได้ support เพิ่น แล้วก็ support องค์กรด้วยนะครับเด้อขอบคุณแทนผู้บริหารด้วยนะครับเด้อที่มีแม่ฮักดีๆแบบนี้นะครับเด้ออยากมีสัก100 คนเด้เนาะบอทเนาะ <laughs> โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณแล้วก็มาเจอกันใหม่และคลิปต่อไปนะครับผมอันยองอันยอง